เดียว เขาจะเรียกปืนจำพวกนั้นว่าปืนพกพา ที่คุณเห็นผู้หญิงพกใส่กระเป๋าเอาไว้ป้องกันตัวเอง ต่อมาครับมาดูการทำงาน นี่คือโม่ นี่คือปุ่มเปิดโม่ ดันปุ่มเปิดโม่ไปข้างหน้า ใช้มือซ้ายผลักออก เห็นไหมฮะ แล้วก็พลิกปืนลงครับ หยิบกระสุนใส่แล้วครับคุณ ปิดปืนกระบอกนี้พร้อมที่จะยิง แต่การยิงโม่นะจะมี2วิธีคือง้างนกกับไม่ง้างนก เราเรียกตัวนี้ว่านก เมื่อใส่ลูกเข้าไปแล้วนะครับ คุณเจอผู้ร้าย หรือจะเจอผู้ชายใจร้ายก็แล้วแต่ คุณชักปืนมาแล้วคุณเหนี่ยวไกเลยครับแบบนี้โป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 ้เห็นไหมมันง่าย พอคุณยิงจบคุณก็ตบเท้าเข้าคุกไปนะฮะแต่ไม่แม่น ถามว่าทำไมมันจึงไม่แม่น เหตุที่มันไม่แม่นก็เพราะว่าแรงเหนียวที่คุณเหนียวมาเนี่ยมันหนัก เมื่อมันหนักปากกระบอกมันจึงไม่นิ่ง ดังนั้นถ้าไม่ง้างนกจึงเหมาะที่จะยิงในระยะใกล้ๆ หรือมิฉะนั้นชักขึ้นมาครับยิงขึ้นฟ้า จะเป็นงานบวชงานแต่งงานแข่งเรือที่เขายิงกันนะนี่คือไม่ง้างนก ภาษาปืนใช้คำว่า double action ต่อมาครับจะยิงด้วยง้างนก เราเรียกตัวนี้ว่าไกปืน มาถึงตัวนี้คุณเห็นไหมมีช่องว่างนิ้วหนึ่งเราเรียกตัวนี้ว่านก เอาโป้งง้างลงมา เห็นไหมครับไกปืนโดนดึงมาแล้วถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ เราได้ไปแตะมันที่เดียว มันโป้งเลยแล้วมันแม่น ฉะนั้นถ้าคุณต้องการที่จะดักลูกกระสุนนัดเดียว ง้างนกลงมานะฮะ ต่อไปนะครับ พอคุณเหนี่ยวไกไปแล้วโป้ง หัวพุ่งออกปอกอยู่ในโม่ มันจะไม่ทิ้งหลักฐานไว้นะที่เกิดเหตุ มายิงจบคุณเปิดโม่อีกหนึ่งครั้ง ปอกยังคงค้างอยู่ในนี้ เราเรียกตัวนี้ว่าการคัดปอกกดเอาปอกกระสุนออก แต่แล้วคุณจะยิงใครใหม่คุณก็พลิกปืนลงใส่ลูกเข้าไปขับแล้วก็ปิดโม่แค่นั้นเอง ต่อมานะครับ คุณดูตรงนี้ให้ดี ถ้าคุณง้างนก แล้วคุณเปลี่ยนใจไม่ยิง คุณจะมาปล่อยปืนไว้แบบนี้ไม่ได้ครับ อันตราย คุณไปเปิดโม่ไม่ได้ด้วยปืนมันล็อก แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำคือลดนกคำว่าลดนกก็คือ เอานกตัวนี้มาชิดที่นี่เอาโป้งมาทาน เหนี่ยวไกครับ แล้วค่อยๆเดินโป้ทางไป ไม่เอานี่ไงคุณค่อยๆผ่อนแบบนี้ ค่อยๆผ่อน แต่ถ้าคุณอย่างนี้มันจะออก คุณก็ต้องทานมันไว้แล้วค่อยๆผ่อนไป นะฮะสุดท้าย ถ้าคุณใส่ลูกไป6ลูก คุณปิดโม่ คุณเจอผู้ร้ายเนี่ย คุณชักปืนมา คุณเหนี่ยวไกโป้ง ถ้าโป้งแรกมันเงียบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณไม่ต้องไปตกอกตกใจ เพราะมันเหลืออีก5โป้ง
ไม่แน่หรอกแก
ไอ้ผู้ร้ายมันคงไม่มีพระดีถึง6องค์ คุณเหนี่ยวไกไปเรื่อยคุณเห็นไหมครับ มีอะไรเกิดขึ้น โม่มันยังคงหมุนอยู่ครับ เพื่อป้อนกระสุนที่เหลือให้นกสับ แต่ถ้าคุณยิงไปแล้วโป้ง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 หกโป้ง มันไม่โป้งเลยสักโป้งหนึ่ง อันนั้นก็ตัวใครตัวมันนะฮะ สุดท้ายถามว่าผู้หญิงกลัวอะไร ผู้หญิงมักจะกลัวว่าพอยิงปืนไปแล้วปั้งกลัวปืนสะบัด หรือที่เรียกตัว kick action อาการดังกล่าวจะไม่เกิดกับตัวนี้ แต่จะไปเกิดกับกลุ่มปืนที่ลงท้ายด้วยคำว่า Magnum เพราะ Magnum มันแปลว่าใหญ่โตมโหฬารนั่นคือจุด357 Magnum กับจุด44 Magnum วันนี้เรามีกระสุนให้คุณ10นัดมีเป้ามีปืนก็เพียงแค่170 บาท เจอโม่ที่ไหนก็แล้วแต่คุณยิงได้หมด กรุงเทพประมาณ400อัพ นะครับอีกกระบอกนะครับถ้ายิงแล้วเล่นแบบสนุกสนานนะครับคือปืนกระบอกนี้ครับกระบอกละ 200,000 กว่าบาทที่เขาแข่งกันในโอลิมปิกวันนี้เราจะให้คุณยิงด้วยระบบซุ่มยิงคือเหมือนกับ sniper ที่เขาซุ่มยิงเพื่อคุณจะไปซุ่มยิงผู้ชายหลายใจอะไรก็แล้วแต่นะฮะ10 นัดเท่ากับ100 คะแนนถ้ายิงแล้วทำคะแนนได้ไม่ถึง70คืนตังค์ให้แต่ทำได้98แต้มมีโค้กให้กระป๋อง102กระป๋องอันนี้ก็ชุดละ100เดียวครับ โดยภาพรวมคือทีมคุณที่น่าเล่นก็คือตัวนี้กับตัวนี้ครับแต่สำหรับ2หนุ่ม2มุมสามารถเล่นตัวนี้ได้เลยครับ11 มม. ที่เขาไว้ดักเจ้าพ่อเจ้าแม่หรือดักใครใครหรือแม้กระทั่งไว้ดักพวกผู้หญิงหลายใจใช้ปืน11 มม. ก็ปืนระดับนี้ เชิญเลยนะครับเลือกได้เลยนะครับ
เอาจุด 38
สนามว่างครับเชิญเลยฮะ
เอาจุด 38 ค่ะ
ไอ้กา
.45ครับ